ไอ้สลิ่ม
เอ้ยใครพูดเมื่อกี้
<laughs> เปล่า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 
เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยไปไหนเด็กน้อย
ว่านะจ๊ะ
เฮ้ย อายุกี่ขวบเนี่ยเด็กน้อย
หนูรู้จ้าตัว
ฮะ5 ขวบ แล้ว เล่นเกมนี้ได้ไงเนี่ยอายุ5 ขวบ
หนูเอาบัตรประชาชนของพี่สาวมาใช้อ่ะ
โอ้โหพี่สาวไม่ตีตายแล้วเนี่ย
ซื้อใน Roblox
เฮ้ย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 
คอยโค้ดอะ
ตัวอะไรเนี่ย
เพจ ไก่ชนครับ
เยี่ยวงง
น่าเอาไปกินแทนหมูมากเลยครับช่วงนี้หมูแพง
ไก่ตัวนี้มูลค่าต้องต่อยให้ชนะก่อนนะถึงจะกินได้
โอ้โห แล้วปีกไปไหนอะครับปีกอะ
ปีก ปีกนี่ไงอยู่ ที่แขน
ไหนเอาปีกไม่เห็นปีกเลยครับ
ดูไก่ดูไก่กระโดด
อุ้ยโดดสูงเกิน เฮ้ยพญานาค
ฉันคือนางเงือกไม่ใช่พญานาค
ฮะนางเงือกทำไมตัวสีฟ้าเงี้ย เอ้ยจะตกจะตก
คุณไม่เคยเห็นนางเงือกตัวสีฟ้าเหรอ
ไม่เคยครับ
งั้นผมก็คงจะเป็นตัวแรก และตัวสุดท้าย
โอ้ มันเหมือนแบบ เหมือนปลาไหลอะครับ
อะไร ผมว่าผมออกจะสวย แล้วทำไมคุณใส่เสื้อเหลืองอ่ะ
เอาก็แฟชั่นครับคนใส่เยอะดี
อ๋อ ทำไมข้างหลังคุณบอกว่าเรารักในหลวงอ่ะ
เอาก็แสดงออกถึงความรักชาติไงครับ
อ๋อ แต่คุณไม่ใช่สลิ่มใช่ปะ
ฮะอะไรคือสลิ่ม
แต่คุณ
ผมแค่รักชาติครับรักพ่อครับ
อ๋อครับ
สลิม ที่แปลว่าขนมหวาน
เอ้ย ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมแค่ใส่เสื้อเหลืองใช่ครับ
อ๋อเหรอแต่ข้างหลังมันเขียนว่าอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ
แต่ เรารักในหลวง
ครับผมแค่รักพ่อใช่ครับผมไม่เคยเป็นสลิ่ม
อ๋อ เอ้ย เข้าใจละ
คุณใส่เสื้อเหลืองแล้วคุณคิดว่าคุณเก๋าเหรอ
ไม่ครับผมวิ่งเล่นใช่ครับไม่มีอะไรทำ
อ๋อครับ แต่ผมเห็นคุณปาหิมะนะ คุณเหมือนจะปาใส่ผมอ่ะ
ก็เผื่อคุณร้อนนะครับยืนตากแดดนานก็ทำให้เย็นขึ้นครับ แบบเวลาที่เขาแบบเอาปลาจากขึ้นจากน้ำเขาก็จะเอาแช่น้ำแข็งไว้ครับ
อ๋อขอบคุณที่มีน้ำใจมากๆเลยครับ
มันจะได้แบบสดๆครับเวลาไปกินจะได้อร่อย อันนี้
อารูอารู
อันนี้แมวหรือตัวเหี้ยนะครับ แมวหรือตัวเหี้ยครับ
จิ้งจกเรารักใน
จิ้งจก
ขอเป็นข้าราช
ทำไมจิ้งจกหน้ามันแปลกๆครับ
แปลกๆนิดหน่อยครับ คือศัลยกรรมนิดหน่อยครับ
ลองแลบลิ้นได้ไหมครับว่ามีกี่แฉก
โอ้โหเรื่องยากเลยครับ
สมัยเจริญครับ
รักเสียโอไหมครับ
รักที่สุดรักสุดหัวใจเลยครับถวายตัวเป็นข้ารับใช้นาย
เป็นความรัก
รักโอ
เฮ้ยพ่อดีใจตายเลยนะครับรักโอ
โอริโอมาถึงรักโอริโอ
พระบาทสมเด็จอ่ะพระบาทสมเด็จ
ไอสลิม
เฮ้ยใครพูดเมื่อกี้
เปล่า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 
ได้หมด
ได้หมด
เราเล่นแบบไหนอะ
เจอคนตึงก็ตายอยู่ดี
มีแบบเผด็จการไหมครับ
โอ้
ได้ข่าวว่ารักหัวผมเนาะ
เอ้ย
อันนั้นเป็นความสามารถพิเศษครับ
ไอ้เหี้ยพล
โอ้
เชี่ยพลไอ้สัตว์